ได้ข้อมือเทพกวนอู่มาครับ เนี่ย เขาบอกว่าให้มาไหว้ ขอพรอันนี้ครับเดี๋ยวผมขอพร ขอกราบสักการะเทพกวนอูนะครับ ขอให้ ความศักดิ์สิทธิ์ของเทพกวนอูนะครับมาสถิตอยู่ที่กำไลข้อมือลูกปัดสีแดงอันนี้นะครับผมจะใส่พกติดตัวไปครับ แล้วก็ เขาบอกให้มา กวนกับควันธูปนี่ครับ3 รอบนะครับ แล้วก็ใส่เลย
ศักดิ์สิทธิ์มากเลย เป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดอยู่ในไต้หวันนะคะ แล้วก็ออกไปเรื่อยๆชมวิวได้นะ มีศาลาแดง อยู่ข้างขวานะคะศาลาแดงอยู่ข้างขวา อันนี้ให้ใครอยู่นะคะ เมื่อกงเจียงไคเช็คกับมาตันซ่งอยู่ที่นี่ชมวิวโรแมนติกสวีกันมากๆนะคะอยู่ที่ศาลานี้นะคะศาลานี้นะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าเจียงไคเชกอยู่ที่นี่นะ ข้างๆอ่ะจะมีทหารเยอะ เป็นทหารเยอะปกป้อง เจียงไคเชกมากนะคะแล้วก็แถวนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะชาวเผ่า ชาวเผ่าจะพักอยู่ที่แถวนี้แต่ว่านะ ตรงนี้อ่ะที่ดินก็แพงเหมือนกัน ชาวเผ่าก็ไม่ค่อยอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาขายที่ดินไป สร้างโรงแรมใหม่แล้วก็ย้ายไป อยู่ในภูเขาเลยนะคะแถวนี้นะมีโรงแรมเยอะแต่ว่านะอันนี้ก็เป็นโรงแรมธรรมดาธรรมดาเมื่อกี้ที่พูดถึงอ่ะ แถวนี้โรงแรมอ่ะที่แพงที่สุดใกล้จะถึงแล้วนะเพราะว่าเมื่อก่อนจางไคเชงนะเขาเคยอยู่ที่นี่นะคะว่าไต้หวันอ่ะเขามี บ้านพักโอ้โหมีบ้านพักนะ52ที่นะคะมี52ที่เขาชอบพักที่นี่มากที่สุดเพราะว่านะคะฮงจุอาจารย์ฮงจุ้ยบอกว่านะที่นี่ฮงจุ้ยดีอ่ะจะดีกว่าจะดีผลิตไฟฟ้าได้นะคะอ๋อก็เลย เขาสร้าง โรงผลิตไฟฟ้าอยู่แถวนี้นะคะจริงๆว่าบางคนถามว่าเอ๊ะคนไต้หวันคิดว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเป็นยังไงอ่ะ ทำดีหรือว่าทำร้ายอ่ะจริงๆอ่ะเราคิดว่านะคะทำดีบ้างแต่ว่าทำร้ายบ้างเหมือนกันถ้าพูดถึงจางไคเชกเราคิดว่า ทำร้ายบ้างมากกว่าเป็นอย่างนี้ความคิดของคนไต้หวันทุกๆคนจริงๆก็ไม่เหมือนกัน ที่เปิ้ลพูดอ่ะแค่ ความคิดของวัยรุ่นนะคะอย่างเช่นของรุ่นแอปเปิลนะคะความคิดของเปิ้ลอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ชอบมีลูกนะแต่งงาน จนถึงวันนี้2 ปีแล้วก็ยังไม่ได้มีลูก เพราะว่าคิดว่าน่าจะยังไม่ไหวเนาะถ้าของชิปเองนะคะแล้วก็เห็นนะคะ อยู่ที่ ข้างขวานะคะมีกล่องเล็กๆนะคะกล่องนี้นะเมื่อก่อนมีชื่อเกาะลาลูแต่ว่าจางไคเชงมาถึงที่นี่เขาถามเฮ้ยกล่องนี้มีชื่อไหมครับ ชาวเผ่าที่ขับเรือเมื่อก่อนไม่ได้ขับนะพายเรือ ชาวเขาที่พายเรือเขาบอกว่าอันนี้ชื่อเกาะลาลูเกาะอารูลาลูอะไรอ่ะ เรามาถึงนะ ฝั่งพระจันทร์นะคะจะสังเกตได้นะคะ แถวนี้นะไม่มีโรงแรมไม่มีบ้านเพราะว่ารัฐบาลคิดว่านะ พัฒนาให้เยอะๆก็ไม่ค่อยดีนะคะส่วนใหญ่มาถึงที่นี่รู้สึกว่าอากาศดีมากนะคะเพราะว่าคนน้อยนะคะอยู่ที่นี่ รับพลัง
อิดโรยมาก ขึ้นบันไดมาไม่กี่ขั้นครับ นางอ่อนเพลีย
มาถึงแล้วนะคะ วัดพระถังซัมจั๋ง
วัดพระสังทำจังนะครับ เอ้ยพระสังถังทำซัมจั๋งนะครับ
แล้วก็ถ้าไม่สนใจอีกนะคะอันนี้ก็สวยอยู่แล้วนะ
โอเค
คนถ่ายรูปส่วนใหญ่ก็ชอบถ่ายที่นี่นะคะ
นี่